สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้นะคะ อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเป็นวันที่ 4 ค่ะ ก็จริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้จะมารีวิวอะไรให้ดู แต่ว่ามา Socialcam อุ้ยคนแอบมองกันเพียบเลยว่าอีนี่เป็นบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ วันนี้จะพามาเสียตังค์ก็ตามหามานานมากสุดท้ายแล้วก็เจอค่ะ นี่ คนมุงเยอะมากนะคะ กับนาฬิกายี่ห้อ Royal Crown จริงๆแล้วมีหนึ่งเรือนแหละ แต่ไม่อยากใส่ อยากจะได้เป็นของตัวเอง พามาเสียตังค่ะ มีคนเยอะมาก สวยมากค่ะ ราคา discount แทบมากกว่า 50% ด้วยกัน นี่เลยนะคะกับ Royal Crown อยากได้ค่ะ เสร็จแล้วดูเสร็จแล้วก็ไปกดตังค์ <laughs> เสร็จแล้วก็มาเสียตังค์ สรุปแล้วทำงานฟรี ดีไหม <laughs> ลังเลใจ ก็เนี่ยนะคะ Royal Crown เขาบอกว่า เป็นของแท้นะคะ งานนี้ก็คงไม่มีใครก๊อปเกรด A แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้กล่องเนี่ยก็เสียค่ากล่องด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้เดินเข้ามาไกลมากนะคะ อยู่ที่เสาที่ 8 นะคะ อยู่เสาที่ 18 นะคะ Challenger 1 Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ อีข้าพเจ้าอยากได้อ่ะ เนี่ย อยากได้อันเนี้ย
กล่องมันมี30 ขาวน่ารัก ดูกล่อง
คือมีแล้วเรือนหนึ่งนะคะของ Royal Crown รู้สึกว่าจะหน้าตัดวงกลมแล้วก็เพชรเรือนอันนั้นซื้อ 3,000 กว่าบาท แต่วันนี้ จะเสียตังค์กับอันไหนไป ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวดูก่อนแล้วกันเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครอยากได้ก็มาช็อปกันนะคะ พรุ่งนี้งานวันสุดท้ายแล้ว แวะมาหา boojib ได้นะ